รหัสดาว 78 สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ก็ช่วงจังหวะเวลาในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจังหวะเวลาที่เรียกได้ว่าการงานอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเริ่มย้อนกลับมาอีกแล้วนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับ เพราะดาวประจำตัวของท่านเนี่ยตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเข้ามาอยู่ในภพกัมมะนะครับ การงานอะไรต่างๆที่ เรียกว่าต้องทำเป็นช่วงๆเป็น จังหวะเวลาเนี่ยต้องย้อนกลับมาให้ต้อง เริ่มต้องทำกันอีกแล้วนะครับก็ยังต้องอาศัยไหว้วานคนอื่นเข้ามาช่วยอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเรื่องราวต่างๆที่จะทำเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่จะสามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยจังหวะที่ดาวเสาร์เนี่ยมาอยู่ที่ภพบริวารเนี่ยนะครับ ก็คงจะต้องเคี่ยวเข็นกันหน่อยนะครับเคี่ยวเข็นกันหน่อยทีเดียวนะครับว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้คือ อาจจะเหมือนกับว่าคงต้องฝึกคนขึ้นมาใหม่ หรือว่าต้องรับคนเข้ามาช่วยเหลือดูแลบางเรื่องบางราวใหม่เนี่ย แต่ก็เอา มันเป็นไรครับยังไงก็เราไม่สามารถอยู่โดยไม่มีเขาอยู่แล้ว ต้องเสียเวลาสอนกันหน่อยก็ต้องอดทนแหละครับ ไม่งั้นก็จะไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าจะเป็นจังหวะที่ คนที่เป็นคู่กันอยู่เนี่ยจะช่วยเราได้มากแล้ว <laughs> ตอนแรกๆเนี่ยโอ้ช่วยไม่ค่อยได้นะครับนะฮะเพราะว่าตัวเขาก็ เรียกว่าดาวมันเป็นประนะฮะแถมยังอยู่ในภพอริด้วยนะฮะตัวเราเองเราก็เหมือนถูกกีดถูกกันนะฮะจากตัวจากเขานะฮะทำให้เขาไม่สามารถที่จะ หยิบยื่นความช่วยเหลือนะฮะเข้ามาจัดการดูแลเรื่องราวอะไรต่างๆให้เราได้ แต่ตอนนี้เนี่ยพอจังหวะดาวเขาขยับมาเป็นเกษตราธิบดีแล้วเนี่ยในช่วงกรกฎาคมเนี่ยนะวางแผนไว้ได้เลยครับว่าอยากจะให้เขาช่วยทำอะไรนะครับ เพราะว่าอะไรต่างๆที่เขาได้เริ่มนะหรือช่วยเหลือกันไว้เนี่ยนะฮะมันก็จะส่งผลยาวนะครับ ดังนั้นเนี่ย รีบส่งมาเลยครับว่าอยากให้เขาทำอะไร อยากให้เขาช่วยอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ที่เรียกว่าเป็นทั้งคู่รักคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยนะฮะเราอยากจะเจรจาอะไรกับใครยังไงเนี่ยในช่วงตรงนี้พูดคุยได้นะครับ พูดคุยได้ โอกาสที่จะเรียกว่าได้รับผลที่สำเร็จนะฮะในเรื่องราวต่างๆมีสูงนะครับ ก็ต้องอาจต้องเผื่อใจไว้เล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันก็ยังมี ดาว มฤตยูนะครับอยู่ในภพนี้ด้วยนะครับก็ยังอยู่กันมาอีกนานนะครับ อาจจะมีบางเรื่องบางราวนะครับ ที่อาจจะ บิดบิดเบ็ด เฉยๆไปบ้างนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราดูจากกำลังของดาว ศุกร์เป็นหลักนะฮะที่เป็นเกษตราธิบดีผมก็ยังมองว่าให้น้ำหนักว่าโอกาสที่จะสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการคุยเรื่องราวอะไรต่างๆ นั้นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ เป็นไปได้ด้วยดี เรื่องเงินทองตอนนี้ก็ยังเรียกว่ายังต้อง ใช้อยู่พอสมควรแต่ใช้แล้วเนี่ยก็จะไปสู่เรื่องที่เรียกได้ว่า เป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าการงานนะและโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนะครับคือการที่จะใช้จ่ายลงทุนเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานตรงนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่เรียกว่า ปุบปับต้องจ่ายนะครับแต่ว่าจะเป็นจุดที่เรียกว่าจ่ายแล้วมีประโยชน์นะครับจ่ายแล้วเนี่ยความเป็นราชาโชคของดาวอาทิตย์ที่เรียกว่าเป็นดาวการงานเนี่ยช่วยเหลืออยู่นะครับช่วยเหลืออยู่ จริงๆแล้วเนี่ยการงานของชาวพิจิกเนี่ยบางคนก็ไม่ได้ชอบงานที่ตัวเองทำอยู่เท่าไหร่หรอกครับนะฮะคือแต่ทำได้นะครับและแถมทำได้เก่งด้วยนะครับทำได้ดีด้วยนะครับเพราะว่าอย่างว่าแหละครับ <laughs> การงาน ดาวของตัวเองเนี่ย มันเรียกได้ว่ามันเหมือนเป็นคู่ศัตรูกันเลยทีเดียวนะครับเพราะการงานเป็นดาวอาทิตย์ตัวเองเป็นดาวอังคารเนี่ยนะฮะก็เลยได้ว่าต้องมีความ รู้สึกมันเหมือนไม่ชอบแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าต้องอาศัยความรู้ความสามารถ ความรอบคอบความละเอียดนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานนิสัยนะฮะของตัวท่านเจ้าของ ชะตาเลยทีเดียวนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ฝืนๆทนๆบ้างครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ผมว่าก็เป็นกันแทบทุกคนนะแต่เพียงแต่ว่าในสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเขาจะเป็นมากหน่อยนะครับเพราะว่า เขาอยากจะไปทำอะไรที่มัน สนุกกว่านี้ <laughs> แต่ว่ามันไอสิ่งที่มันไม่สนุกนี่แหละมันได้เงินเยอะนะฮะมันได้เงินเยอะนะครับดังนั้นการเงินการอะไรต่างๆก็ยังเป็นเรื่องจำเป็นอยู่นะครับก็ยังต้องฝืนใจนิดหนึ่งนะครับการเงินนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นดาวพฤหัสนะครับดังนั้นเวลาได้เยอะจริงๆ <laughs> ได้เยอะจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยว่าได้เยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยได้เยอะกว่านี้อีกดังนั้นเนี่ยเรื่องการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยกังวลนะดูเรื่องการเงินของชาวพิจิกเนี่ยเห็นแล้วไม่กังวลจริงๆนะแต่กังวลเรื่องว่าต้องปลอบใจว่าอดทนทำไอ้สิ่งที่ตัวเองที่ต้องฝืนใจทำเนี่ยให้ได้นะครับยังไงก็ขอใจช่วยนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกให้ผ่านความเบื่อความอดทนอะไรต่างๆที่ต้องทนไปได้นะ